นี่ไง รับต้อนรับเขาหน่อยอะ นี่นี่คือการล่อไปเข้าไปตายไปเนี่ย
ไอ้
มีกี่คนน่ะตรงนั้นน่ะ
คนเดียวผมเห็นคนเดียวมาคนเดียว
ถ้าคนเดียวขายถึงเขามีคน
คนเดียว บ้าเขามาเป็นแคนเอ้ยแคนแคนอะไรวะหก
ไม่
หกหกอะไรวะหกสี่เจ็ดห้า
ไม่ไม่ไม่ถึงเขาอะมากี่คน
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
อ่าก็ถึงถามว่ามากี่คนถ้ามันมาคนถ้ามาหลายคนจะได้แบบเออให้เอ็มยิงก่อนแล้วผมก็ยิงตาม
อ่าไง เห็นเห็นใครออนวะสองคนไกล
โอ้ผมนอนอยู่ข้างล่างนี่ไง
ๆเออเอ้ยอยู่ข้างบนผมเห็นละ
ตัวผม
เอ็มนอนอยู่บนหน้าผา
คุณ อ่าคุณเตรียมนะผมจะวิ่งเห็นปะเห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังกระตุกอยู่
ยังกระตุก ยังมากระตุกนี่ไม่เห็นนะผมเหลืองๆอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ ผมเห็นแล้วผมเห็นผมเห็นคุณแล้ว
อืมสองคน
อ๋อผมเห็นวิ่งวิ่งวิ่งมาตรงโอ้โหไกลเกิน
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวล่อล่อมาตรงไหนดี
ไอ้เกิน
เข้ามาใกล้ๆอีก Come on
เขามองก็ไกลอยู่เนี่ย โอ้ย
พาเข้าเมืองก็ได้
ตัวอยู่กับมด
เข้ามาเฮ้ยใครยิง
ตกเขาตาย
ผมผมผม
ใครยิง ยิงใคร
ยิงมัน
ยิงมันนั่นแหละ
ชิบหายแล้วโอ้โห
ก็ถามผมว่า
ด่วนยิงทำไมกำลังล่อ
ตกไก่ตื่นหมดดู
อืมไก่ตื่นหมดเอ็ม
เออ ใครเดี๋ยวทำทำเป็นทำเป็นเนียนใครใคร
ใคร ใครยิงโอ้ย
ใคร
บอกยายายาบอกยายายา
บอกอย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิงอย่ายิง
ไกลที่ไหน
มันจะงงมากว่าอยู่ไม่
ไม่รู้ อย่ายิงไม่รู้
ใครอะ
ไอ้นี่มันเสือก
ผมนี่แหละ
เอา
จริงไง
เนียนนะ
คุณเหรอ กรรมผมว่าไปสักขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นไร
ไม่รู้แล้วจะไปบอกเขาทำไมว่าไม่รู้อะ
เข้ามาหลังไอ้นี่เลยพามเข้ามาตรงหลังนี้
เนี่ยโอ้
พาเนี่ยพามาร้านอาหารเลยเดี๋ยวผมยิงเก็บเก็บเนียน
เออ
ได้ได้ได้
ผมมันไกลเกินผมไม่โอ้โหคุณวิ่งมาฝ่ายจะยิงตัว
โอ้ย
การจะฆ่าคนนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เห็นตัว เห็นตัวกระติ้วเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมวิ่งไปเอาปืนก่อนเผื่อมันมี
ใส่ไม่ดีเลยพวกเนี้ย
ตรงนั้นน่ะตรง market อะมีปืนอยู่
ผมกำลังวิ่งไปเนี่ย เดี๋ยวแม่ง last shot อีก
อย่าฆ่าเขาเลยคนสามาดี
มา
เขามันมีอะไรไหมของอ่ะหรือตัวเปล่า
มากับตัวกับหัวใจ
ไม่ไม่มันมาตัวเปล่ามาหรือไง
ก็มากับตัวกับหัวใจอะที่แค่นั้นแหละ
โอเคไม่ถ้ามาตัวหัวใจผมจะวิ่งไปยิงเลย
มาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยซอมบี้วิ่งเลยผมอยู่
อาจมีมีดก็ได้นะ
เดี๋ยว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 ซอมบี้มันเยอะตรงนี้มันเยอะเดี๋ยวไก่ตื่นซอมบี้หน้าร้านอาหารเต็มเลย
ไอ้นั่นอยู่แม่งหายไปละ แม่งวิ่งวิ่งวิ่งแยกกันมา
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่มันอยู่หน้านั่นอ๋อไม่ใช่นั่นคุณนี่หว่า
อืมสองตัวละ
หน้า market
ไหนวะ
อย่าพึ่ง ไอ้เชี่ย
เอ็มอาร์เขาเข้า market ไปแล้วครับ
ปืนทรงปืนสั้นอยู่ไหนเออเจอเอ็มบอกแล้วเออเจอกระเป๋าใหญ่ด้วย เยี่ยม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  เจอกระเป๋าใหญ่เจอกระเป๋าใหญ่โอ้เยี่ยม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 
เยี่ยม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 
เยี่ยมเยี่ยม
มีซอมบี้เดินเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ
เห็นเห็นละ
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระเป๋ากันไปยิงมันเลยไปยิงมันเลยไปยิงมันเลย
อยู่ไหนอะจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ ทำตัวเป็นมิตรก่อน
บอกดูดิเนี่ยอยู่ซุปเปอร์
ซุปเปอร์กาแฟ
ต้องระวังไม่ให้คนเยอะ
กูเคยโดนเหมือนกัน อ้าวแล้วใครจุดจุดๆอ่ะ
มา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 นี่
ใครจุดจุดจุดใครจุดจุดจุดเมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่ใช่ ซุปเปอร์บอกคือซุปเปอร์
บอกว่าเธอไปดูของซูเปอร์นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามไป
ล่อมาร้านอาหารนะง่ายดีเดี๋ยวผมโผล่ไปยิงเลย
ผมยังไม่เห็นใครเลยเนี่ย
คือมันหายไปไหนไม่รู้
คุณคุณก็บอกเลยอยู่ซุปเปอร์อะไรก็มา
ดูทางหลังให้หน่อยดิคะ
ยิงกูทำไม
อยู่ไหน
หายแล้วเหรอ
บอกอยู่ร้านอาหารคุณบอกอยู่ร้านอาหารไปเลย ให้มันมานี่ให้มันเดินมาหาผมดิ
ยิงกูทำไมคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ใครใครใครไม่รู้เอา
ไปละ แป๊บนึง ไปดูของ
เยี่ยม
ของกัน ของกัน
โคตรเกรียนอ่ะไอ้แบบเนี้ยล่อเขามาตายลวง
โอ้โหแม่งมีเอ็มมันมีลูกซองแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
มันมีลูกซองอะ
มันมีลูกสองอะ
มันมีลูกซองแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ผมมีปืนกลนะเดี๋ยวลั่นก่อนได้เปรียบครับจริง
เยี่ยมไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยยิงหลัง
ไม่ค่อยเลย
ไปแล้ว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 ตามติดชีวิตคนตายอะ ผมเห็นวิญญาณเขาลอยขึ้นมาแล้ว
ผมเห็นผมเห็นตัวสีแดงๆลอยขึ้นมาใช่ไหม
เออลอยแบบวิ่งเตรียมตัวหรือยัง
เดินมาอะไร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 เอ้ย
มามานี่
วันนี้มามามามอบมามอบของตรงนี้มา
เก็บแล้ว
หมอหมอ กูขอกูไม่ขออะไรกูขอชีวิตใช่ไหม
อืมกูขอชีวิตมึงนี่แหละ
อืม ข้าคือยมทูตข้าต้องการชีวิตเจ้า
โอ้โหเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นการแสดงกันเป็นมิตรที่ที่เลวร้ายมาก
ไอ้ที่แบบเกิด
เฮ้ยมันวิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อมมันนี่
ในยุคแล้วอะไร
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมไปข้างหลังมันไปข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอะไร
ถ้าถ้ามันจะการ ถ้าถ้ามันจะมาข้างหน้าแล้วบอกผมเลยผมจะได้รู้
มันมาข้างหลังมันมาข้างหลัง อ่าตอนนี้อยู่ข้างหลังซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วไอ้อยู่ตรงถนนอยู่ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ถนนถนนอาหาร
อุ้ย
ไม่ไม่โดนเลย
โอ้โห ไม่โดน
มันเข้าไปหาซีแล้วมันจะเข้าไปหาซีแล้ว
ยังยังยังมันอยู่ในบ้านอยู่ โอ้โหมันตื่นเลยก็ไก่ตื่น เดี๋ยวถามถามเป็นเนียนใครยิง ใครยิง
ไอ้ไก่ยี่ป่อย
แล้วจะยิงทำไมเนี่ย เนี่ย
เอ้ยบอกเทความแม่น
โอ้สามมันกำลังเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต กำลังเข้าร้านอาหารละ
ผมรอเหมือนกัน
ผมชักจะ ผมมือสั่นแล้วเนี่ยจะยิงมันอยู่แล้วนะ
<laughs>
โอ้ยไม่ไหวแล้ว แบบเฮ้ยมันยิงมันยิงซอมบี้ยิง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 ดิยิงดิยิงดิ ยิง ยิงดี ยิง
ที่ไหน
มัน
ยิงด
มอีงไม่เห็นสักอย่างให้ยิงอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกให้มันยิงซอมบี้ดิ
โอ้สองคน
โดนซอมบี้ตบไปแล้วทีหนึ่งสอง
เอือซอมบี้ตบ เอ้าปีนอยู่บนนี้ซอมบี้ไม่ตบอ่ะเนี่ย
อยู่ไหนบนรถเหรอ
เออบนไอ้ที่กั้นถนนอะ
ไม่ตบตบไม่ได้
กำ เบะ
ล่วง <laughs>
<laughs>
แหละ
อ่าขอบคุณที่มามาอยู่ร่วมกัน ได้ประมาณ ถึงสิบนาทีไหมเนี่ย
ใช่
กว่าจะฆ่าได้นานเหลือเกิน
อ๋อ
ตลกว่ะแหละ
ใครทำ คงมีผมคนเดียว
<laughs> เออ
ไปครับในเมืองนี้
เขานี่อีกคนยิง
เอ๊ะดูดูคุณเห็นผมไหมเย้ เย้
ตลกตลกว่ะแหละนะ
ตาย
ใช่ข้างเรายิงเอา
คือกำลังหมอบกำลังยิงซอมบี้
กระจายอะตบแตกอ่ะถ้านายโดนลูกเดียวก็ตายแล้วถ้าไม่มีเกาะ
ใครยิงแกยิงเหรอ
ผมยิงเออเขายิงผมผมยิง
นี่เราอยู่ร้านอาหารเนี่ยมันไม่ยอมเข้ามาทันทีแม่ง
ผมยิง โอ้นี่ผมได้กระเป๋าใหญ่เหมือนกันโอ้ ไม่ธรรมดา
ไม่ห่วงไม่แพงห่วง
อ่ะผมเอาตัวนี้วิ่งลุยนะ
ก็ได้คอมทั้งหมด
ผมมีแม็กซ์ตาร์เน็กสี่แม็ก
นี่ผมไม่อ๋อสตาร์แหนกเหรอ นี่ยิงหัว
เฮ้ยใครวะยิงแม่งเลยเนี่ย
ยิงจะยิงทำไมเนี่ย
หายิงยิงกับผมป่ะ
แหม
โอ้โหเปรียบมากเลย
แค่จะเห็นตัวยังมองไม่เห็นเลยอ๋อเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นแบบ
เอาเล็งเล็งเล็งทำไมเดี๋ยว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 ล่วง
ยิงกันเองเหรอ
เนี่ยผมล่ออยู่ตรงกลางถนนเลยอ่ะ
ซีบอกเอา
เอ็มเอ็
เพื่อ
เอาเปรียบเกินไปอยู่ข้างบน
มเดี๋ยวผม เก็บตัวก่อนนะ
ก็ดูดิแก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 มาดูจอเขาเนี่ย
เขาเล่นไก่นะไก่โม้เลย
เห็นเปล่าเห็นเปล่าฮู้
เดี๋ยวแม่งเล่นเดี๋ยวแม่งจ้องกูอยู่แล้ว
แต่มองไกลๆมองเห็นยากนะ
ซอมบี้ตามหลังไปหนึ่งตัว
ซอมบี้ตามมาตัวหนึ่ง
ไหนไม่มี มันมี
<laughs> เราไม่มี แล้วไม่มีมันวิ่งไปแล้วเนี่ยสองตัวเลย
มัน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 วิ่งไปกินเนื้อ
อืมวิ่งไปจกไส้วิ่งไปจกไส้ซอมบี้ตัวอื่นใช่ไหม
จบซะ มันเป็นซอมบี้หรือเป็นปอบวะเนี่ย
มีเพื่อนตายสองคนนะดูแล้วกัน
ผมยังไม่เห็นตัวตีเนี่ย
เงียบไปละเออในข้างในนั้นมันยังมีป่ะ
ตัว
เอ็ม สี่ เซมิอ่ะ
อ่ะเออไม่มีมีมี
เก็บยัง
เอ้ยเดี๋ยวไม่มีนะ
ใช้ป่ะ
มีเปล่าวะเออมีมั้งมีมีผมเก็บมายิงนี่หว่า
ในแบงค์
<laughs> ลืม
เก็บไปแล้วใช่ไหม
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ตลกเอื้อ
เอ
<laughs>
อ ตายแบบ slow motion
ตายแบบเอื้อค่อยๆล่วง
แบบแบบเวลานอนตายนี่ต้องแบบหมุนตัวมันร้อยแปดสิบองศา
<laughs> คนมันบาดเจ็บอะคนบาดเจ็บ
ไม่บาดเจ็บมันตายแล้ว
<laughs>
มันก็คงสงสัยนะว่าทำไมเราไม่ตาย
ถ้าเกิดตียิงอ่ะตีได้ได้ยศแล้วนะเมื่อกี้
ใช่ก็คุณไม่ปล่อยสักทีอ่ะ
เอ้าตีไม่ออกยิงสักทีอ่ะ
เนี่ยผมกำลัง กำลังล่อไม่หันไปดูอีกทีหันไปดูพอดีปุ๊บเบื้อตาย
คุณผมก็รอให้มันมาเดินเออแบบว่าไม่ระวังตัวเดินเข้าร้านอาหารมันเนิบๆเนาะ
รู้ไหมว่าความผิดใครอะ
ทำผิดเองครับ
ใช่ผมกำลังล่อยิงนัดหนึ่งเขาตกใจเลย วิ่งเป็นไก่ตาแตกเลย
<laughs> เอ็มอ่ะคุณน่ะจะยิงทำไมตั้งแต่แรกเลยอะปล่อยไปสิ
อุตส่าห์กำลังล่อไปซูเปอร์มาร์เก็ตกำลังจะไปถึงละกำลังจะถึงละปุ้งวิ่งหนี วิ่งอย่างไวเลย
แฟนแฟนบอกเอาอะไรเอาอะไรไงจะยิงกันเองแล้วผม
<laughs> จะยิงกันเองใช่ไหมเอ็มเดี๋ยวผมเข้าอีกตัวก่อนแล้วกัน
เอ้ยเฮ้ยตัวอีกตัวอยู่บนเขานี่หว่า
<laughs> เดี๋ยวผมเข้าตัวนั้นก่อนเอาใกล้ๆเลยนะ
ก่อนที่คุณจะเข้าเสร็จเขาคงยิงคุณตายแล้ว
ข้างเลย
อืม ผมวิ่งเข้าในบ้านแล้วเห็นปะอ๋อต้นไม้บัง
ผมเอาออกนี่ไงผมใช้หลักเอาเอาต้นไม้บังนะถ้าเกิดผมผมเกิดแล้วถ้าเกิดมีคนอยู่ใน ในบ้านอ่ะมันสามารถเห็นผมได้
อ๋อจริงอ่ะ โอ้หมวกเต็มเลย นี่มันแฟชั่น เป็นแฟชั่นกันเลยไง
เดี๋ยวผม
เออ
ดักยิงจุด
บังตรงนั้นบ้านไม่เห็นนะ ไม่เห็นเลย
เห็นผมบ้างไม่เห็นเลยใช่ปะ
ไม่เห็นอ่ะ มีต้นไม้บังพอดีไง
เดี๋ยวผมดูหลังซีให้ดีกว่า เอ๊ะบนเขาก็กลัวมา
ยังไม่มีกล้องเลยนี่หว่า
บนเขาไอ้พวกเกิดเกิดใหม่อะมา
นะจริงอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่าตอนนี้มันยังไม่มาเดี๋ยวผมดูให้เนี่ยแต่ก็กลัวหลังซีมาอีกอะ
อ๋อไม่เป็นไรผมดูผมดูในเมืองอยู่ไงถ้านอนอยู่อย่างเงี้ยไม่มีใครมายิงผมหรอก ยิงไม่ได้หรอกถ้ามันยิงก็อิ่มแล้ว
ถ้ายิงเลยก็
<laughs> มองมองไม่เห็นแน่นอนนะมันจะยิงผมได้ยังไง
อาจอาจจะใช้ ใช้วิชายุทธก็ได้
วิชายุทธมองทะลุกำแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่งมายิงจ่อๆโครงข้างกำแพงอย่างเนี้ยอาจจะเป็นไปได้อยู่
อืมแบบ เออแต่มองตรงนี้มองไม่เห็นเลยนะ
เอ้ใครทำผมอะ
ไม่อะมองตรงนี้ไม่เห็นเลยอะ
มองมาร้านอาหารเห็นไหมนะ
โอ้ยไอ้นันยิงไม่เห็นใหญ่เลย
ไม่เห็น <laughs> ซ่อนขนาดนี้แบบใครมันจะมายิงกูวะ
ก็มีแต่ปรมาจารย์โปร
มีแต่มีแต่ปาฏิหาริย์น่ะ <laughs> ปาฏิหาริย์นี่จริง
ลง ลงบ้านอย่างรวดเร็วแม่งพอเวอร์ชั่นนี้มาลงบ้านไม่ต้องกลัวตายแล้วเนี่ย
โดดลงปุ๊บ
เออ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  ไอคนที่ ไอกระโดดขึ้นข้างบนได้นี่ก็หนุกใหญ่เลย ยังขึ้นเป็นบนยอดตกลงมายังไม่ตายโอ้
ยืนอยู่บนยอดสนอย่างไอจอมยุทธ
เออ ลงมาอย่างกับผู้
เนี่ยเนี่ยอยากอยู่บนบ้านในบนบ้านใหญ่นี่มากเลย
เก่งกล้า ก็มาเนี่ย
ไม่ใช่บ้านบ้านใหญ่ข้างๆเนี่ยตึกใหญ่
ก็ไปดิไปดิข้างข้างบนข้างบนแต่มัน
ถ้าขึ้นไปข้างบน ไม่มันขึ้นมันขึ้นไปข้างบนไม่ได้ขึ้นไปบนสุดไม่ได้จะขึ้นไปบนหลังคาเลยไง
อ๋อก็มีวิชาเดียวคือ วิชา กดกระโดดอะกระโดดเรื่อยๆ
ไต่กำแพง
ใครอยู่ล็อกกี้บ้าง ใครมีมีใครอยู่ล็อกกี้ไหมแหมถามสัก ยังกับเป็นเพื่อนบ้านกัน
มันล่อไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ
ระวังนะไปหลังบ้านใหญ่อะชอบมีคนอยู่หลังหลังต้นไม้
ผมก็พยายาม คือโอ้โหในนี้ไม่มีอะไรละ
ใครหิวมั่งอะใครหิวมั่ง
โคตรโคตรหิวอ่ะ
เอาเอาดีดีดี
โคตรหิวอะไรในชีวิตจริงเนี่ย นี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลย
เอ่อจะสามทุ่มครึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเอ๊ะเจอค้อนก่อน ไปเดี๋ยว
นึกว่าเจอคนผมพูดตกใจเลย
<laughs> ก็เจอค้อนก่อนไงค้อนเหมือนคนคนเหมือนค้อน เดี๋ยวผม ออกไปเออวันนี้จะกินไข่ดาวเนี่ยวะทำไข่ดาวกินเนี่ยวะ หิวไข่ เราหาที่ซุกก่อนที่ซุกก่อนไป
ใครจะเป็นผู้โชคร้ายอีกสิบสามคน
โอ้ไม่ถึงหรอก
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้ขึ้นบ้านได้
ทำอะไรอ่ะ
เออเดินเล่น
แม่สวยแล้วจากไปกินหัวเรือ
แล้วกลับเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ได้น่ะขึ้นได้แล้ว อ่ะเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เป็นไง ดูอะดูโอ้ I believe I can fly
อะไรนะ
ดูดูเขาดูเขาไปดูเขาไป
ดูเนื้อเป็นไงล่ะวิชาล้ำเลิศ
ไปตกหลังคาตายค่ะ
ไม่ไม่ตกไม่เป็นไรครับเซิร์ฟเวอร์ชันนี้ตกยังไงก็ไม่ตาย
ไม่ตก เฮ้ย
จริงเหรอรู้สึกมันจะไม่ปีนต้นไม้
เท่ว่ะ
นะขึ้นเมื่อกี้กระโดดมั่วน่ะ แม่งบิงขึ้นมาเลย
เอ้ยถ้า
ใช่อันนี้บ้านอันนี้บ้านแก
นี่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 เล็ง เล็งลงไปข้างล่างหลังหลังคาเห็นปะ
หลังคาหลังคาไหน
เนี่ยตรงรูเนี่ยมันมันมันมีรู
อ๋อเห็น สบายฮะ คือมันเรายิงแม่งมันไม่รู้อะปัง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 ตายแล้ว
เออ แหละ โคตรดื้อเลย
กู ไม่ได้ดื้อแค่โซนนิดหน่อยเอง โอ้โหรูเยอะนะเฮ้ย ตอนแรกๆมันไม่มีรูใช่ไหม
หลังคารั่วแล้ว
อืมตอนนี้มันทำหลังคาอุกอุกกาบาตอะไรมาชนวะเนี่ย
ตีไปไหนแล้วเงียบเลย
ก็กำลังปลูกผักอยู่ไง
นอนชิวนอนชิวหิวแบบนอนแบบอ๋อ
โอ้
ไม่มีเหยื่อ
เจอเหรอโอ้ผมไม่มีกล้อง โอ้แล้วจะลงไปก็ขึ้นมาก็กลัวมันยาก
ทำไมอ่ะไม่ต้องใช้กล้องหรอคุณก็มองแบบมองกันไปมองกันมานั่นแหละ
อืมมองแบบใช้ วิชายุเดีย
ตีมีกล้องไหม
ใช้จิตวิญญาณนะ
จิต ไอ้คนเมื่อกี้ไงจิตวิญญาณนะไปแล้ว
ตีมีกล้องไหม <laughs> วิญญาณเกาะเกาะตูดอยู่ด้วยนะเมื่อกี้
ห้าห้าห้าไปตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วแบบว่าวิญญาณแค่ออกล่างแล้ว
อ๋อโอเค
ยมทูตมารอแล้วอะแดงๆลอย
อ๋อ
เดี๋ยวมารอเลย
ใครช็อตเออ หูแม่งมาตรงนี้ได้ด้วย แหลมที่ไหนเอ้ยตกตก
ไม่จอมันเป็นไมค์โน้ตบุ๊กไงมันจะช็อตได้ไงล่ะ
อ๋อไม้ของคุณ อืมช็อตครับ
ทำไมผมบอกที่ช็อต
ผมก็ช็อตเหมือนกัน
ผมว่าผมเริ่มแต่ตัวเนี้ย
นี่ผมมาซ่อนตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ไม่มีใครเห็นอะคุณเห็นผมปะ
ผมบอกผมบอกก่อนแล้วกันนะ
ฮะ
จะออกตัวละคร
ไปไหนครับ
ไปเข้าอีกตัวนึงครับ
ไปเข้าอีกตัว
อ๋อ แล้วผมว่าจะไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมา เดี๋ยวจะ
เอา
อ่ะ
มาต่อกัน
เอาไงจะเบรกก่อนไหมล่ะ
อ่ะคุณก็เล่นย้อนเลยเดี๋ยวผมเอาตัวละครไว้ตรงนี้ไงคุณเห็นไหมผมอยู่บนหลังคาแล้วเนี่ย
โอเค อ่าอ่าเห็นแล้วครับ
แล้วจะเอาข้าวมากินตรงหน้าคอมหรือว่าอะไรยังไง
ก็ก็อย่างนั้นนะ เป็นเทคนิค ปรมาจารย์เนี่ย เฮ้ยแต่มุมมุมตรงนี้แม่งเจ๋งจริงนะ คือมองจากข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอปาฏิหาริย์ยิงจากเขาจากไหนก็ไม่รู้ว่าแอก
สุดยอดเลย
เจอตอนไหนยิงแบบปาฏิหาริย์
เดี๋ยวผม เฮ้ย ใครยิง งานยังมีหัวเราะ
ผมไม่ได้ยิง
นะ ยิงใคร
ยิงยิงนกยิงนกเมื่อกี้นกมันร้องอ้างอ้างอ้างอยู่ใกล้เนี่ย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 
โอ้ แล้วยิงท้องยังกระตาย
กามันร้อง รำคาญ
แล้วก็สุนมีเยอะหรือไง
สิบอีกสิบกว่านัดเลย
เสียง
ฮะกี่นัดนะ
<laughs> มีอีกแม็กนะ
ไม่ผมเอาผมไม่ได้เอา
ผมหา
sniper ยิงผมเอาปืนพกยิง
อ๋อแม่งแค่พกนะเนี่ย งั้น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  ก่อนจากครับ เกรียนชิบหาย
แต่เดี๋ยวผมบ้านบ้านมันกระสุนกันนะ
<laughs> อ่ายิงกันเข้าไปอ่ะอ่ะ
อย่า อย่าเพิ่งออกดิอย่าเพิ่งออกดิเดี๋ยวผมเอาอีกตัวนึงเข้า
เอ้าผมจะออกไปยิงทำไข่ดาวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลย
อ้าวแล้ว
ผมก็อยู่ปกติเนี่ยเอ็มผมก็ยังอยู่เนี่ย
แล้วไม่เอาตัวออกเหรอ
อ่ะก็ตัวออกสิ อย่างนั้น
แต่เอมันจะเทความแม่นนะครับ
เทคความแม่นอย่าอย่ามาเทคเราแล้วกันอย่ามาเทคดาวเราก็มัน
ผมว่า ผมว่า ผมว่าจะเอาไอ้ตัวมีดาบซามูไรเข้ามา
อ๋อก็ไม่เอาเข้าแคน
โดของ
เอ้ยเอ้ยดาบดาบไอ้ดาบซามูไรนี่ผมได้แล้วนะแล้วก็ตายแล้ว
ชื่อ
คือคือมันวิ่งมาแล้วมันไม่เห็นผมอะก็ยิงมันเลย
ซี แอล เอฟ เอ็น ป่ะชอบใช้ไหมเหรอ เอฟ เอ็น อ่ะ
อืม
เอฟ เอ็น
เอ๊ะ
อะไรครับ เอส เอ็น
ลืมลืมลืมจะไปกินข้าวนะครับแล้วเจอกันดีกว่าฮะโอเคครับ
เอฟเอ็นน่ะ ปืนสีฟ้า
อ๋อ